ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรีวิวเชิงลึกของรถกระบะที่แข็งแกร่งและเชื่อถือได้ที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งในปีนี้ Toyota ได้ปรับโฉมครั้งใหญ่เพื่อให้ Hilux ยังคงเป็นผู้นำในตลาดรถกระบะที่มีการแข่งขันสูง เราจะพาไปดูตั้งแต่ดีไซน์ภายนอก สมรรถนะห้องโดยสารภายในไปจนถึงราคาทั้งหมดครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Toyota Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับหน้าตาที่ดุดันและบึกบึนยิ่งขึ้น กระจังหน้าใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและตั้งชั้นมากขึ้น เสริมด้วยไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่มีไฟส่องสว่างกลางวันในตัวกันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแกร่งกว่าเดิม ตัวรถยกสูงขึ้นเล็กน้อยเพิ่มความสามารถในการลุยพื้นที่สมบุกสมบันล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยส่วนท้ายของรถก็ได้รับการปรับโฉมเช่นกัน ด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และฝากระบะท้ายที่แข็งแรงขึ้น สีตัวถังใหม่ๆอย่างสีบรอนซ์เมทัลลิกและสีน้ำเงินเข้มก็ดูโดดเด่นไม่แพ้กัน ในด้านขุมพลังโตโยต้ายังคงเน้นความทนทานและสมรรถนะในการใช้งานโดยยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดแปด ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการลากจูง บรรทุกหรือขับลุยเส้นทางทุรกันดารเกียร์มีให้เลือกทั้งแบบธรรมดา หก สปีดและเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ได้รับการปรับจูนมาอย่างดีการตอบสนองของเครื่องยนต์ราบรื่นขึ้น เสียงเครื่องยนต์เงียบลงเนื่องจากมีการเพิ่มวัสดุกันเสียงและระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมีอุปกรณ์ครบถ้วน ทั้งเกียร์ low diff lock และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน เหมาะกับการใช้งานจริงในสภาพถนนที่หลากหลาย เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ ภายในของ Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้ดูเรียบง่ายทันสมัยและใช้งานง่ายวัสดุตกแต่งมีความพรีเมียมมากขึ้นในรุ่นสูงๆ เช่นแผงหน้าปัดและแผงประตูแบบนุ่มเบาะนั่งสบายขึ้นรองรับสรีระได้ดีในการขับทางไกลหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วเป็นอุปกรณ์มาตรฐานรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ในรุ่นสูงขึ้นจะได้หน้าจอขนาด เก้า นิ้วพร้อมระบบนำทางและกราฟิกที่คมชัดขึ้น มาตรวัดใหม่มาพร้อมหน้าจอดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่ เช่นมุมล้อการใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อและการประหยัดน้ำมันรุ่นท็อปยังมีเบาะหนังระบบปรับอากาศแบบแยกโซนช่องแอร์ด้านหลังและระบบเสียงระดับพรีเมียมอีกด้วย สำหรับราคานั้น Toyota Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลากหลายรุ่นตั้งแต่รุ่นมาตรฐานขับ สอง เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรแบบตอนเดียวราคาเริ่มต้นประมาณ เก้าแสน บาทเหมาะกับการใช้งานเชิงพาณิชย์หรือขนของทั่วไป ถ้าต้องการพละกำลังมากขึ้นและอุปกรณ์ครบ รุ่น สองจุดแปด ลิตรขับ สี่ แบบ double cab ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสน ถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทขึ้นอยู่กับออปชั่นรุ่นท็อปอย่าง Revo จี อาร์ Sport ที่มาพร้อมช่วงล่างพิเศษดีไซน์เฉพาะตัวและฟีเจอร์ขั้นสูงราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสน บาทนอกจากนี้โตโยต้ายังใส่ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense มาให้ในรุ่นกลางขึ้นไปเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนออกนอกเลนและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ โดยรวมแล้วโตโยต้าไฮลักซ์เรโวปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นหนึ่งในรถกระบะที่น่าเชื่อถือ แข็งแกร่งและคุ้มค่าที่สุดในตลาดด้วยรูปลักษณ์ใหม่สมรรถนะที่พัฒนาความสบายในห้องโดยสารและตัวเลือกที่หลากหลายเหมาะทั้งกับผู้ใช้งานทั่วไปและผู้ประกอบการ ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆจากเราครับแล้วเจอกันในคลิปหน้า